สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ที่ให้เกียรติติดตามเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปส่งรถแทรกเตอร์นะครับ เป็นรถแทรกเตอร์ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงครับผม ก็จะส่งไปที่ อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ เป็นรถที่เราเก็บรายละเอียด ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ท่านได้ติดตามอยู่ก็เข้ามาชมได้ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นช่วงเวลาหกโมงครับของวันที่สิบสองครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางครับ เดี๋ยวสายครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วครับ ครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์มากมายให้เลือกครับ สนใจก็เข้ามาดูมาเลือกชมได้ครับ ไปครับผม
ก็มาถึงนะครับหลับครับผม ก็มาถึงที่เขาฉกรรจ์แล้ว
พ่อสวัสดีครับ
เอาดี คนละตัวกันหรือเปล่าคนละตัวกัน
<laughs> นี่ครับคุณพ่อก็มาดูแล้วครับ
ที่ตัวเดียวเนี่ยตัว เราแม่นอยู่อยู่คือดิเขาเดียวเนี่ยยังบ้า
ของยันมาไม่รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นเดียวของของไอ้แมนยูครับของยันมา
ฮะ
มีแมนยูคันนี้ครับรุ่นรุ่นนี้ครับรุ่นเดียวของของของยันมาเลยครับ
มีตัวเดียวเลย
แมนครับแมนรุ่นอื่นสามสิบเก้าแรงสี่เก้าแรงบ่มีครับมีหาสิบเอ็ดแรงตัวเดียวครับ
ไปประมาณจะกิโลนี่ละ
เป็นพอสิ่งแล้ว
นี่ขี่เมื่อเลยบอกว่า
ฮะ
เอามอไซค์ขึ้นกระบะขี่รถไถเมื่อ
เอาไอ้แต่ไหนว่าเขาใส่นี่วะเขาใส่นี่ได้วะ
ได้ครับได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ครับ
ต้องเห็นว่าเดี๋ยวถอยหลังไปก็ได้
เออลง เออถอยหลังมาไปไปอีกไปอีกประมาณ
ครับผม
ประมาณสี่ห้าโลน
ครับเดี๋ยวพอขี่น้ำหนาได้ก็ได้ครับ
เออเออไปไปเขาซอย
เดี๋ยวผมถอยรถก่อน ครับ
มันเลยซอยธรรมดามันจะเขาซอยพุ่น
ครับผมครับ
เออที่แรกว่าจะให้ร้อยอยู่พุ่น มันเลยซอย
มันไม่มันไม่มองจอดครับพ่อ ครับผมเดี๋ยวถอยนิดเดียวพ่อ
เออเออ
ครับผมครับ โอเคครับผม
สีเกียร์ลูกค้าก็พอใจ มีความสวย
แต่ละโอนเดี๋ยวเราอยู่นี่เฮียน สุดกัก <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว อะไรอยู่ไหนครับ โอ้นี่ขับรถเรา โอ้ รถส่งนักเรียน พอแล้วครับบ้างว่า บ้างหนึ่งครับบ้างครับ เอ้ยกลับขึ้นกันว่า มาเอ้ย <laughs>
แล้วบ้านหลังนี้ตรงไหนเนี่ย
พลัง โตดแม่ไม่ว่าละ
ตัวไหนตัวไหนเดินถอยหลังอยู่นี่
เดี๋ยวกันว่า
เดี๋ยว
ว่าเดี๋ยวผมไปชั่วโมงเดี๋ยวนี้กัน
อืม มันจะไปขึ้นกันไหน
ขาดขอบได้ครับ
อืม
ขาดแค่อันขอบ ทำให้คุณเบียร์เก่าแล้ว
ฮะ
นั่งเก่า นั่งรถเก่านั่งรถถึงรถเก่าที่ตำเด็กขึ้นรถเลย
อืม ตกลงเด็กปล่อยเด็ก
ครับอันนี้เดินหน้าถอยหลัง
เออ
ตัวนี้มันจะเป็นสปีดนั่นนะว่ะ
อืม
ก็ใส่หนึ่งมันก็ซ่า
เออ
เจ้าก็ตาย
อืม
สองกับซ่าสามกับเร็วกว่า
โอ้ตกลงไป
นี่ก็
เรากำลังแนะนำการใช้งานครับผม
ว่างสองสามสามจะเร็ว อ่าสองก็ตามลำดับมันแหละครับ
ใส่สอง
ยก เอาขับไปอีกครับ ไอ้เป็นเข้าเป็นเป็น เข้า อ่า
เอาเวลาเอาไฟไฟมันถึงก็ต้องกด
ไฟครับ นะมันจะไวครับ
อืม
คือไวกับปากกัน
อืม
เหมือนเราถอยรถยนต์นี่นะ ก็ต้องก็ต้องถอยถามไปกันนะ แม่น พ่อไม่พ่อกัน จะพาไว้ ครับเขาไฟเขาไปทางเรื่อง ครับทีนี้ ก็เขาไถเนี่ยถึงจะเป็น ในส่วนของเขาไถเขาเป็นไงเวลาเขาไถเขาเป็นไงครับ จังไหนเขาต้องกดลงอยู่แล้วอ่ะกดลงกดลงอยู่แล้วแม่
เวลาเขาไถเขากดลงก่อน
หลังจานได้เด้อ
เวลาเขาเรียนเนี่ย
บวงมาไก่
ยามเขาแล่นทางมัน
<laughs> มาจากกาฬสินธุ์
บ่มีปัญหา
มาแต่กาฬสินธุ์
แล่นโฟอะไรยังไง
เมียนครับ
แต่ถ้ากรณีแล่นน้ำทางทางดินทางลาดยางเนี่ยให้กดขึ้น
<laughs> ยังไงครับ
แล้วข้าวเหนียวไปซื้อมาไว้ถามหันฮ้อน
ครับ
คนเดียวก็ได้ครับยังบ่ยาก
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีเออที่ปลาเผาเผาปลาไปขาย
ครับตอนนี้ก็ทานข้าวทานเรียบร้อยครับผมคุณพ่อก็ต้อนรับอย่างดีครับ
ครับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อพอ
อ๋ออันนี้สองครับเครื่องสอง
เวลาเขาเรียนเนาะ
กำลังแนะนำการใช้นะครับคนขับต่อไปครับ
สองล้อ
ครับต้องสองล้อเท่านั้น
แต่เวลาเรียนนี่สี่ล้อ
เวลาไถครับ
เออเวลาไถเขาสี่
<laughs>
อืม
เวลาเรียนเขาสอง
เมียนครับ
แล่นน้ำค่อนกรีตแล้วอย่างนี้
ถ้าลูกปืนแตกครับขั้นไหนเอาขับซีเรียนน้ำถนนเอา
มัน จังบ่แพ้
ฮะ
เรียนเร็วขั้นเรียนเร็วลูกปืนมันแตกครับขั้นขับซีเรียน
อืมอืมมันเรียนสี่เนาะ
ครับ เมียนครับเส้นโดยหมูกับแตกน้ำมันไหลเลยครับ
ถือว่าเป็นการใช้งานผิดประเภทจริงๆนะครับ
เมียนครับ
ไถ
ย่ามไถย่ามเขายังเอาขึ้นเขาจะเอาลงซีครับซีอืม
บ่ค่อยเข้าใจปานใดเฮาเข้าใจแล้วก็โอเคแล้วทีนี้
ไปช่วงเขาไปไปออกจากเห็น เดินหน้าถอยหลัง อะไรอะไรอะไร
รถหา รถหาปี ตู้ดันก็ได้ยังไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อก็จะไปทดลองรถครับผม ครับ
สูงอันนี้เลยว่ะฮะผมหายกสูง
ลุก
ไป
อย่าขาด
นี่ออกง่าย
อันนี้ใช่ตรงนี้ก่อน
ยังใช้กันได้บ่
ใส่ก้อนใส่หลังเลยเด้อ
ว่า
มันไม่
ลุกขึ้นเข้า
สองกับว่าล่ะ มีหลายคนนึงเรื่องมาดีท่า อืม เร็วนึง
ไป เฮ้เฮ้เฮ้
<laughs> โอ้ลูกสิ่งเดียว <laughs> ออกตัวได้ไปแล้วนี่นะ เจอขี่ขี่น้ำกรดน้ำฝาก็สิ่งเนี่ยเนาะ พอขี่มาใส่น้ำน้ำหนาวฝาก็สิ่งเนี่ย ขี่พากันมา นี่ครับมาแล้วผม <laughs> โอ้สายซิ่งครับสายซิ่ง มาแล้วครับ <laughs>
เอาเมื่อแล้วก็
คือครับคือคือคือ
เคยไม่อยากติดขั้นเร่งเคยโตอยู่พี่ ปอด
<laughs> อันนี้มันจะไก่ครับเชื่อมเล็กต่อมากอะไรครับซุ้มนี่
เออ ตอนนี้เนาะ
เมียนครับ
แต่ยื่นเขาจะจิไปขี่เรื่อยๆเคยขับจะฟอร์ดเนาะ
<laughs> ฟอนอยู่ไก่ครับ
เออ
อ่าครับแม่
<laughs> น้องจะขับแล้ว <laughs> ก็ทำการลองทดสอบระบบครับผม
อ่ะ อ่ะ
ไปไปแม่ไปไปนก
จะได้ตีกรอบ
นั่นแหละครับพี่ละ
บอบ่แม่
แล้ว นี่แหละครับพ่อนี่แหละ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
นะ โอ้โห
<laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับการจัดส่งรถแทรกเตอร์ครับ ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์มือหนึ่งมือสองนะครับก็สามารถติดต่อได้ครับผมครับคันนี้ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับคันนี้ ลูกค้าก็สั่งออนไลน์ครับ
พี่
ครับคุณพ่อเคยขับฟอร์ดมาก่อนครับ
แล้วราคาตรงนี้ จับชุดแล้ว
<laughs> อ่ะไปได้พ่อถึงใจว่า
อืมเบาอยู่
<laughs>
เบาเลย
บนบ่ได้ขาบ่ถึงมันต้องเอามาไว้นี่
ครับคุณพ่อซื้อรถไม่ได้ไปดูรถนะครับผม
แล้วก็ต้องเอาคนๆแล้วอ่ะ
อืม
มันยังเขามือ
ได้พ่อซื้อรถไม่ได้ไปเบิ้งรถได้เป็นพ่อพ่อ
เออ
ครับดูจากโทรศัพท์ครับผม
สั่งในเพจ
<laughs>
เอาเบิ่งบ่เจ้าของเบิ่งแล้วก็สิว่าบ่ไปเบิ่งรถนี่บ่หยัง
ประมาณนี้ครับผม
รถนี้มีสารบ่ครับเบิ่งมันบ่ไปเบิ่งรถแล้ว
สำหรับท่านใดที่สนใจแทรกเตอร์มือหนึ่งมือสองนะครับก็ติดต่อได้ผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
มันเออถ้าหลายๆคือยังบัดห้าสิบเอ็ดรุ่นเขาเฮ็ดออกมามันหลายเด้รุ่นนั้น
ขอบคุณครับ
หลาย ก็เบิ่ง